กราบสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับทุกท่าน ผมลุงของเก่าสามชัยนะครับเด้อ พี่น้อง ก็ ครับสำหรับนี้ก็ ผ่านไปเนาะครับเนาะก็เป็น ไปต่อกันอีกเนาะครับเนาะสำหรับ เลขวิ่งเนาะครับเนาะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังปัสสิทธิเมพุทธังปัสสิทธิเมธัมมังปัสสิทธิเมสังฆัง พุทธบูชามาติตวันโตธัมมบูชามาปัญโยสังฆบูชามาโกกุปโห ข้าแต่พระพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ถือจิตณที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอภาวนาว่า ถ้าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ต่อไปในสากลโลกนี้ขอให้เทพยดาฟ้าดินจงโปรดรักษา ไม่ว่าจะเป็นตัวของกระผมเองและในครอบครัวของกระผมเอง ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือพี่น้องผู้ที่เข้ามาชมผู้ที่ติดตามลุงของเก่า ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงของเก่าได้ไปต่อได้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงคำคอมเมนต์ที่เข้ามาว่าผิด เพราะว่าเป็นครู เมื่อวานนี้เข้าไปเต็มๆวันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่น้อง ก็มีผิดมีถูกนะครับ สาธุ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องก็คือว่าเนาะครับเนาะ สูตรก็มีผิดมีถูกนะครับ ก็มื้อนี้ก็เข่านะครับเข่าตัวรูดนะครับถ้าเข่าตัววิ่งเนาะพี่น้อง ขอประทานอภัยนะครับก็มืออื่นคงจะไปต่อกันได้อีกเนาะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องมันก็ผิดตัวแค่ พี่น้องให้พี่น้องวิ่ง9รูด9นะครับ มี8มี9มี4มี1แม่นบ่ครับ มือนี้นะครับเนาะที่ลุงลงให้ไปนะครับในช่วงเช้าลุงก็ได้ลงให้พี่น้องเน้นๆนะครับคือสุดนี้นะครับเนาะ นี่จะบ่ได้บอกหยังหลายนะครับเด้อนี่ครับคือมือ นี่นะครับ เด็กมันที่ออกไปนะครับ ก็ ตัวน้อยพิเศษนะครับเนาะก็ออกไปนะครับ ก็บ่คิดว่ามันจะ496ก็ตัวนี้ก็บ่ เต็มเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะคือ สูตรก็คือสูตรนะครับเนาะพี่น้องก็มีผิดมีถูกนะครับ ก็ที่ลง จะให้เบิ่งกันนะครับเนาะ ก็มีสูตรมีผิดมีถูก นี่ก็ผมก็ให้94 97 95นะครับ แต่ดีก็รูด8รูด9รูด1รูด4นี่นะครับที่ลงให้8 9 4 1ผู้มักวิ่งนะครับเด้อจะได้กันเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ8 9มี4มี1ที่ลุงให้เบิ่ง นี่แหละครับกับประมาณนี้เนาะพี่น้อง เมื่อมันบ่เข้าแล้วไปต่อได้บ่ก็ไปต่อได้ครับก็คือลุงก็จับสูตร จับมาให้ใหม่ครับสูตรก็มีผิดมีถูกนะครับเนาะ ก็บ่มีผู้ที่ล่วงรู้รับรู้ล่วงหน้าได้เนาะครับเนาะสำหรับ แฟนเพจ FC ก็คงก็จะต้องเข้าใจนะครับเป็นกำลังใจให้ลุง ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ พี่น้อง ก็ บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เพราะว่า วันนี้บ่ได้ซื้อหลายเพิ่นว่าเนาะ ทุกคนก็ซื้อรองเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ ถูกไปแล้วเนาะครับเนาะ ถูก3ตัวนะครับ245ก็เข้าไปเต็มๆนะพี่น้อง245เนาะ มื้อนี้มันไปต่อบ่ได้496กับ816กับ512นะครับ ข้างล่างออก53 2ชุดนะครับเด้อน้อยพิเศษกับน้อยธรรมดาพี่น้อง ก็2ตัวล่าง VP กับ23นะครับ ก็มันก็เข้าจุด กำลังวัน ก็รุดนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ดีนะครับ ก็มีแต่86นะครับบ่มี96พี่น้อง เราสู้กันฟังเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ลุงก็เฮ็ดร่วมสูตรไว้แล้วนะครับเด้อก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับลุงก็ ผมคืนนี่ก็ทำงาน ก็ลงสิเป็นพี่น้องก็เด็กถึงฝนตกนะครับเนาะก็ ให้พี่น้องได้เบิ่งเข้ามาชมกันก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่านะครับเด้อพี่น้องขอฝากไว้นะ สูตรก็คือสูตรแหละครับพี่น้อง มักก็ตามบ่มักก็บ่ต้องตามก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เรื่องของแนวมื้อนี้บ่มีผู้ใดที่ไป นั่งอยู่ใน จะเฮ็ดให้มันถูกใจมาทุกคนน่ะเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็มันก็ต้องมีผิดมีถูกธรรมดานะครับเนาะ ว่าอาจารย์เพิ่นผู้ใดก็บ่ได้พาดพิงไปเนาะครับผู้ใดก็ บ่มีผู้ที่ล่วงรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมก็สิคงจะรู้นำกันอยู่ดอกเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทาง ที่ให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ในตัวเลขก็ ถ้าเราจะรูดเลยก็ น่าจะถูกนะครับถ้าลุงจับให้มันสิโตก็คือถูกนะครับ แต่ละชุดนี่ก็มีชุดละ7คู่ พี่น้อง แบบว่ามันก็มีเลขตัวเดียวกันก็มีเนาะครับมันสลับกลับไปกลับมา พี่น้องก็ผู้ เจียไล่เข้ามาก็ว่าคือหลายแต่ลุงขอไปแล้ว นะครับ ถ้ารูดถ้าวิ่งก็คงจะได้เนาะครับเนาะ ลุงก็จะการันตีนะครับเนาะให้ว่า ตัวนั้นตัวนี้มันสิออกมันก็ออกตัวนั้นตัวนี้ลุงก็บ่รู้เนาะครับเนาะ อันนี้มันก็ด้วยความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะครับเนาะ ด้วยความเป็นจริงแล้วมัน ก็ต้องเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามือหนึ่งหลุดมือหนึ่งก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าก็บ่เป็นว่าสิได้หลุดซุมื้อนะครับ บ่ถืกมื้อนี้มื้ออื่นอาจจะถืก เต็มๆก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือ หวยรัฐบาลหวยใหญ่เฮานะครับพี่น้องก็ประมาณเดียวกันเนาะครับเนาะ ลุงก็ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่แหละครับเฮ็ดจังไดมันก็เฮาคือท้อได้นะครับเด้อแต่ว่าอย่าถอยเนาะ พี่น้อง สู้กันไปเฮ็ดจังไดลุงก็จะให้พี่น้อง ได้นะครับ ก็จังไดอดหลับบ่นอนนี่แหละครับพี่น้องนอนผมก็ยังบ่ได้นอนนะครับ ผมต้องได้นอนดึกครับผมต้องมาคำนวณสูตรมาคิดสูตรค้นสูตรนะครับ เพื่อให้พี่ให้น้องนะครับ สูตรก็ต้องคือเก่าก็เหมือนเดิมแหละครับพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องจับตัวกับรางวัล ที่น่าจะเป็น ตัวน่าจะมาตัวน่าจะเป็นตัวน่าจะ เป็นไปได้นะครับประมาณหนึ่ง ก็ต้องใช้สมองนิดหน่อยนะครับนี่นั่งอยู่นี่ลุงก็ต้องคำนวณนะครับ นี่ครับมีกระดาษนะครับเพราะว่าต้องคำนวณสูตรต้องเฮ็ด บ่น้อยนะครับแต่ละมือ แต่ละชุดแต่ละมือครับพี่ครับเป็นปึกเลยครับพี่น้อง นี่ครับทั้งหลังนี้ครับหลายพี่น้อง ถ้าบ่มีงานลุงก็ต้องแล่นเข้ามาคิดค้นคำนวณที่ลงไปให้พี่น้องแล้วเด้อที่ขอมา ไปเบิ่งกันนะครับเนาะ <coughs> คือออมสินนะครับ จะลากออมสินจะออกวันที่2วันงานวันที่1นะครับก็ออกวันที่2นะครับ ในงวด2พฤษภาเนาะพี่น้อง ลุงก็ลงให้ไปแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งกันนะครับ อย่างไรก็ดี ผมก็บ่มีหยังก็นอกจาก ขอกำลังใจนะครับพี่น้องขอไป เบิ่งหลายๆให้นะครับ ขอแต่ว่าเข้าไปเบิ่งให้ลุงก็ดีใจนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ เท่านั้นแหละครับเพราะว่ากำลังใจที่ดีที่สุดคือการเข้าไปเบิ่งไปชมให้ผมเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องไว้ นี่ก็โรคโควิดนะครับไปไสบ่ได้ก็ต้องได้อยู่กับบ้านนะครับพี่น้องก็ต้อง มีเวลาได้คิดได้คำนวณให้พี่ให้น้องนะครับผู้ดีขอเข้ามานะครับผู้ถูกก็ดีไปเนาะครับ ผู้วิ่งผู้ รูดก็คงจะได้ไปเนาะครับมื้อนี้เนาะให้ไปก็4โตก็เข้านะครับ เนื่องจากว่าเขาจับคู่กันบ่ถูกนะครับจับโตใส่ เลขที่น่าจะเป็นจะมานะครับคือมื้ออื่นนี่ ก็อยู่ประมาณว่า ฮานอยพิเศษนี่ น่าที่จะเป็นไปได้เนาะครับเนาะก็มีให้รูด5นะครับเด้อกับ3เนาะ พี่น้อง <coughs> ครับ จะมีประมาณว่า พี่น้อง ก็วันอาทิตย์เนาะครับเนาะเฮาก็ คือต้องใช้การคำนวณ เติบหนึ่งนะครับเลขวันอาทิตย์นี้ ถูกยากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นวัน สิ้นสุดวันในภายใน7วันนะครับ การคำนวณก็ ต้อง คือถ้าบอกเป็นชุดไปพี่น้องก็ <coughs> ต้องใช้ปากกามาจดนะครับเนาะผมก็ คือท้ายคลิปนี่ผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะลุงก็ ง่วงนะครับเนาะเพราะว่าก็อดนอนแต่ละคืนก็ดึกนะครับ พักผ่อนครับ เอาแห้งแน่ครับเพราะว่าเป็นสีมือเมื่อยนะครับ แล้วมื้อนี้ก็ได้ก็บ่สดชื่นพอปานใดนะครับ ก็บ่ได้ไปทางไหนดอกครับงานการก็บ่ค่อยมีนะครับช่วงนี้เพราะว่า เพิ่นก็มีมาตรการนะครับห้ามออกบ้านนะครับพี่น้องห้ามคนไปหันมานี่นะครับ มันก็ได้อยู่ บ้านนะครับพี่น้องก็ใช้สมองทั้งวันนะครับมีแน่งานเข้ามาก็ได้เทิงเฮ็ดงานนำนะครับเนาะ นายดำความเครียดนะพี่น้องคนเราต้องดิ้นรนนะครับเนาะ ถึงจะได้อยู่ได้กินเนาะครับพี่น้องเฮ็ดจังได ความคิดของคนก็อยากห้างอยากมีอยากร่ำอยากรวยแหล้วครับก็เอาเท่าที่เป็นไปได้เนาะครับเนาะ ว่าจะเป็นจะมานะครับภายใน <coughs> ก็จะจดไว้ก่อนเอาไปเสี่ยงความฝันกะ จังถ้าแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ลงคุยฟังนะครับพี่น้อง เอาเป็นว่าเลขจะมีประมาณ มีรูด7รูด3รูด5เด้อครับเด้อ ให้รูดเลยครับ3น้อยเลยมืออื่น บ่หลายโตหรอกครับพี่น้อง รูดตามนั่นนะครับบ่ต้องกลับก็ได้ถ้าซื้อเป็นชุดต้องกลับเด้อครับเด้อเพราะว่าตัวเลขประมาณหนึ่งจะเป็นประมาณเดียวกัน ต้องจัดให้3ตัวแตกเน้นๆนะครับเด้อ ถูกคือถูกผิดคือผิดไปเลยพี่น้องมืออื่น ลุง จะนิดหน่อยละครับ ว่ากล้าการันตีว่ามืออื่นนี่ แต่ยังพลาดอีกลุงจะขอภาวนาเลย ลุงจะ บ่ได้ไล่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ปู่เพิ่นบ่ซอยนะครับพี่ซอยน้องนะครับเนาะหรือบ่ซอยตัวกับผมเอง สำหรับผมก็คิดดีทำดีแล้วเนาะครับเนาะ ขอฝากพี่น้องไว้นะครับ ถ้าที่มีก็ขอให้พี่น้องผู้เข้ามาก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อลุงจะ ให้เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อเพราะว่าคือลุงนี่ ร่วมเข้าไว้อยู่แผ่นเดียวเด้อพี่น้อง ผู้จักได้ก็ค่อยแอดไลน์เข้ามานะครับ มื้ออื่นคิดว่า3ตัวแตกแน่นอนนะครับมีอยู่6ชุดนะครับ3ตัวแตก มีอยู่6ชุดนะครับ1 3 7 5 1 7 3 5 7 7 3 1 1 6 4 1 3 5พี่น้องประมาณนี้เนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ คือ นี่นะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับเด้อพี่น้อง ตัวเลขนะครับจะมีประมาณนี้นะครับ ต้องก็ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะให้พี่น้องนะครับ คอมเมนต์เข้ามาก็ขอขอบพระคุณนะครับเนาะเป็นอย่างสูงนะครับนี่ ก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ มีแค่นี้นะครับ มื้ออื่นนี่ก็มีแค่คลิปเดียวนี่เด้อครับเด้อผมจะบ่ได้ไล่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว เข้ามาติดตามก็ค่อยจะได้นะครับเนาะ ผู้ตามแล้วว่าบ่เห็นแคปบ่ทันก็ ให้ แอดไลน์เข้ามานะครับ ที่ลุงของเก่านะครับสามชัยนะครับเนาะโทรเข้ามา แอดไลน์นะครับลุงจะส่งให้นะครับสำหรับมื้ออื่น คิดว่าไม่หลายคู่นะครับ จะทีละชุดก็ได้นะครับสามน้อยเลยครับพี่น้อง เอาฝากไว้นะครับ สำหรับพี่สำหรับน้องที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีกันสุขุสุขคนนะครับ พี่น้องเด้อ นี่นะครับ ลุง ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อนี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ขอให้พี่น้องที่เข้ามาติดตามให้ รับฟันดีนะครับ รับโชคเต็มๆพรุ่งนี้นะครับ ลองเสี่ยงดูใครบ่เคยได้ก็สิได้ครับมื้ออื่นนี้ ลุงกล้าการันตีเลยครับ เต็มร้อยเลยนะครับ พี่น้อง แล้วท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ